แจ๊สแจงลั่นขันหมากพร้อม สปอยลูกสาวสุดๆ หลังน้องแตงโมโคจรเจอเจ้าขุน ต้องบอกเลยว่าบ้านนี้เลี้ยงลูกได้แบบลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นจริงๆสำหรับทายาทคนบันเทิงที่เห็นกันมาตั้งแต่ตัวเล็กตัวน้อย อย่างเจ้าขุนจักรพรรดิลูกชายคนที่สองของพ่อเจเจตริน และแม่ปิ่นเกตมณี ล่าสุด 21 พฤษภาคมได้มาออกรายการสามแซบพร้อมด้วยน้องแตงโม ปุณณดา ลูกสาวของแจง ปุณณสา ภรรยาของแจ๊สชวนชื่น ดีกรีนักกีฬาไอซ์สเก็ตมากความสามารถ งานนี้เลยเจอช็อตหนุ่มกรรชัยพิธีกรรายการโทรหาแจ๊สชวนชื่น ถามว่าถ้าอนาคตลูกน้องแตงโมจะมีแฟน ให้มีตอนอายุเท่าไหร่ ซึ่งแจ๊สก็บอกว่าอายุเท่าไรก็แล้วแต่เขาเลย แต่ผมอยากให้ลูกผมได้คนข้างๆ ที่เขานั่งอ่ะ หนุ่มกรรชัยก็คือเจ้าขุน ก่อนยื่นโทรศัพท์ให้คุย เจ้าขุนเริ่มต้นด้วยการทักทายบอกว่าขอบคุณมากครับ คุณพ่อ แจ๊สเลยบอกว่าเรียกเยอะๆนะลูก ตัดชุดผ้าไหมรอเลยลูก